อ่ะก็ เอาตามที่คุณครูเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับ Chatfule เนาะตัวนี้มันก็จะเป็น AI เป็นบอท AI นะครับ ลำดับแรกเลยเราต้องสร้างบอทขึ้นมาก่อนนะครับ โดยตรงนี้บอทมันจะถามว่าก็ต้องการที่จะเชื่อมต่อกับอะไรนะครับ ก็เป็น Facebook เลยละกันนะครับ เราสามารถตั้งชื่อนะครับของบอทได้นะครับ โดยคลิกเข้าไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับ สมมติว่าคุณครูต้องการเปลี่ยนชื่อบอทของเรานะครับ เป็น อะไรดีนะ เป็นบอทเฉยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็กด rename ปั๊บนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีในส่วนของฟังก์ชัน automation นะครับ จริงๆเมนูมันเยอะมากนะครับ แต่ก็จะเอาที่ สอนแล้วก็เข้าใจก่อนนะครับ พอมาที่หน้าของ flow นะครับ เราจะต้องสร้าง flow นะครับ ก็ตอนนี้เราไม่มี flow เลย เราสามารถสร้างได้ 2 แบบหนึ่งก็คือใช้ template ของเขา นะครับ โดยลักษณะของ template อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีให้เราเช่นถามตอบข้อสงสัยแบบนี้นะครับ ให้มันโหลดแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้นักเรียนมาศึกษาได้นะครับเรามาดูนะครับ flow ของเขาหรือทิศทางการทำงานของเขานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ้าวหาย เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะครับ ก็จะเป็นทิศทางการทำงานนะครับ เป็น routine นะครับ inquiry นะครับลำดับขั้น นะครับ ก็ จะมีในส่วนของ นะครับ ก็คือเขาทำงานตั้งแต่ของ Facebook Fanpage นะครับ ข้อความแรกก็จะเป็น Get Start หรือภาษาไทยคือเริ่มต้น เสร็จแล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้นะครับ แต่คุณครูจะ อธิบายโดยการใช้เป็น blank flow นะครับ blank flow เมื่อเราสร้าง flow แล้วนะครับ เขาจะถามว่า เฮ้ย คุณต้องการให้บอทของคุณเนี่ย ทำงานแบบไหน หมายถึงว่าเรียกใช้งานของบอทของคุณอ่ะ อันแรกมันจะเป็น bot link ก็คือคุณคลิกลิงก์นี้ก็คือจะเข้าไปที่บอทเลย หรือ 2 ก็คือ แชทนะครับอาจจะตัวอย่างของคุณครูนะครับ ใช้เป็น Facebook Page นะครับ เมื่อไหร่ที่คลิก button นะครับ on button คือปุ่มบน Facebook ของคุณนะครับ คุณจะเจอ เดี๋ยวข้อความนะครับ จะมี อยู่ ให้เราอยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็เขาถามว่าคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ Facebook Business ของคุณหรือไม่นะครับ ถ้าหากเราเชื่อมแล้วมันจะไม่มีตรงนี้ขึ้น แต่ถ้าเรายังไม่เชื่อมเราก็คลิกเลย นะครับ แล้วก็เลือก ตัวหนึ่งนะครับยกตัวอย่างคุณครูเลือกตัวนี้ โอเคก็ done นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่า to let user start interactive video bot active at entry point คือปุ่มในการเข้าใช้งานนะครับ คุณจะให้มันเข้าใช้งาน ก็คือคุณต้องกดตรงเนี้ยที่มันเป็น inactive ให้มันเป็น active ก่อนนะครับ โดยถ้าหากนักเรียนต้องการให้เราเลือกเป็นข้อๆเราก็สามารถแก้ไขข้อความตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้นะครับคุณครูจะเปลี่ยนเป็น get start button ก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้เราก็คลิกลากมานี่นะครับอ้อลืมอธิบายนะครับตรงถ้านักเรียนสังเกตนะครับ จะมีปุ่ม start อยู่ตรงนี้ จะเป็น point ที่ประมาณว่าเหมือนถ้ามันทำงานเนี่ยมันจะเริ่มที่บล็อกไหนนะครับ หลังจากที่เราลากมาแล้วนะครับ เราก็กด active นะครับ โอเค ถ้าสมมุติเราไม่กด inactive นะครับสมมุตินะ inactive นะครับ มันจะต่างกันยังไงดูนะครับ อันนี้คือคุณครู test ก่อน โอเคลบแชทก่อนนะครับปึ๊บ เมื่อคลิก มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ inactive มันจะมาวิ่งมาตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าสวัสดีเนี่ยดูนะครับผม inactive ก่อนเนาะ inactive ก่อนนะครับ ก็ปึ๊บ คลิกปึ๊บ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรา active มันนะครับ ดูนะครับ ส่งข้อความไปปั๊บ มันจะตอบเราทันทีว่าสวัสดีนะครับ นี่คือการใช้งานนะครับ โดยตรงนี้เราสามารถเพิ่มคอนเทนต์ของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความและตัวข้อความและก็ปุ่มกดนะครับในกรณีนี้นะครับ คุณครูต้องการที่จะเป็นเพิ่มปุ่มกดนะครับ โดยที่บอกว่าควบคุมไฟ ควบคุมไฟดวงที่ 1 นะครับอีกสักเมนูหนึ่งเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ควบคุมไฟดวงที่ 2 นะครับอันนี้ก็สวัสดีต้องการให้ฉันช่วยอะไร ตรงนี้เราอาจจะสามารถเพิ่มรูปภาพได้นะครับ ก็คือ add content ที่เป็น image ได้ยกตัวอย่างเนาะก็ผมจะเลือกรูปเด็กนักเรียนคนนี้สมมติว่านะครับ โดยที่เราอาจจะเลือกเป็นรูปภาพของภาพของบ้านเราก็ได้นะครับเลื่อนขึ้นไป เรามันอัปโหลดสักครู่นะครับ ทีนี้เราไปดูที่เพจ Facebook เรา นะครับเดี๋ยวผมต้อง ลบแชทก่อน นะครับ มันจะได้ เป็นค่า default คลิกปุ๊บ เริ่มต้น เสร็จปั๊บ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็น ข้อความข้อความทำไมไม่มา เดี๋ยวนะครับ ต้องใส่ การทำงานของมันก่อน โอเค ถัดมาตรงนี้นะครับ สมมติเนาะ ทดสอบ เปิด ปิด เอาเดี๋ยวเป็นดวงที่1แล้วกัน ดวงที่1อันนี้ก็จะเป็นคลิกมาปั๊บเป็นคอนเทนต์โอเค อันนี้ก็จะเป็นดวงที่2โอเค เปิด แล้วก็ปิด โอเค เดี๋ยวกลับไปดูเทสใหม่นะครับเมื่อกี้ โอเค ลบแชทนะครับ มาไหม มานี่ข้อความมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ควบคุมหลอดไฟดวงที่1และดวงที่2เมื่อเราเข้าควบคุมปั๊บส่งไปแล้วนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้สั่งงานมันนะครับ ว่าถ้าหากเราเข้ามาปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นดวงที่1นะครับ ตรงนี้มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เทสตรงนี้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอสักครู่เราต้องสั่งงานมันก่อนว่ามันจะทำอะไรนะครับ ยังไม่มาไม่เป็นไรครับลำดับถัดไปนะครับ ให้เราไปที่บล็อกครับ แถบด้านขวา เสร็จแล้วเราไปสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ เป็น ตรงนี้ให้เราแก้ไขชื่อด้านบนนะครับ เป็นเปิด ไฟดวงที่ 1 เมื่อมีเปิดแล้วก็ต้องมีปิดด้วยนะครับทำ2อันเลย ปิดไฟดวงที่1เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำ2ดวงเราก็เพิ่มเข้าไปอีกครับ ก็เป็น เปิด ไฟดวง ที่ 2 แล้วก็ บวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ปิดไฟดวงที่2 โอเค และสุดท้ายนะครับให้เรา เพิ่มบล็อกตัวหนึ่งขึ้นมากลับ เมนูหลัก นะครับ ตัวกลับเมนูหลักนี้ให้เราเพิ่มไปที่ตั้งค่านะครับก็คือ reduce to นะครับตรงนี้เราเลือกเป็น flow นะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับไปที่ flow ของเรานะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าบล็อกเรียบร้อยแล้วเราไปที่เปิดครับดวงที่1แล้วก็คลิกตรงนี้ครับด้านหลังเสร็จแล้วเลือกไปที่ Action แล้วก็เลือกไปที่ Reduce to Flow or Block นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกบล็อกของเรานะครับ โอเคไฟดวงที่1นะครับเสร็จแล้วหลัง